สวัสดีครับโอ้โหนี่ไซส์ใหญ่นะครับเป็นปืนเจลรุ่นใหม่ล่าสุดปืนกลครับ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับโอ้โหน้ำหนักก็ไม่รู้ชั่งได้เปล่า หนักมากไม่หนักฮะเบา <laughs> รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใหญ่แต่ยังเบาอยู่ฮะเป็น ยังยังเป็นแนวแนวทอยๆอยู่นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวชั่งให้ดูหนัก
อย่าพึ่ง
ฮะ
อย่าพึ่งตัวเลขไม่ได้
อะไร อะไร
ตาตาช่างไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ ได้ยัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเค โอเคนะครับอ่าจะรีบหน่อยอ่ะโอ้โห
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
อ่าไม่หนักนะครับแค่สบายเข้าสนามสบายนี่ตั้งไว้เลยนะ ไม่มีขานั่นให้นะตั้งแบบนี้เลย โอเคนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะมีกระสุนเจล นะครับผม กระสุนเจล นะฮะกระสุนเจลให้นะครับผมมีแบตที่ชาร์จอ่าแบตก้อนเล็ก แล้วก็มีประแจให้ครับประมาณนี้ข้อมือไม่มี ผมขอไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับอยากลองมากก็รับสาม ราคาก็อยู่ที่ จำไม่ได้เดี๋ยวกัน ปืนกลปืนกลมีเปล่า ปืนกลอยู่ สองพันแปดร้อย เองนะครับผมไม่แพงฮะ กดกันฮะโอ้โหสุดยอดต้องกดแบบนี้ อ่าไม่ว่ากัน เราก็กรอกลูกไปเลย ลูกใส่ได้เยอะนะครับผมเนี่ยใส่ได้เพียบเลยฮะ ใส่ให้เต็มอัตราเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ให้เต็มอัตรา นี่ฮะใส่ไปหมดเลยฮะ ครับโอ้โหเยอะมากนะฮะนี่ลุยสนามแบบเต็มที่เลยนะผมโอ้โหมหากรรม ปืนกลนะครับนี่ ใส่ให้เยอะๆได้เปรียบนะครับถ้าเข้าสนาม นี่เราก็น่าจะทำการใส่ลูกด้านหลัง นะครับใส่ใส่แบตนะโอ้โหเราเห็นไหมถ้าช่างกล้องบอกว่าผิดเลยเพราะเรารีบกันไป ก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะ <laughs> ว่ามันเล่นยังไง ผมว่ามันน่าสนุกดีนะครับปืนพวกนี้สะสมได้ราคาก็ไม่แรงด้วย นะครับถือว่าถูกฮะประหยัดเล่นสนุกสนุกครับ เล่นที่บ้านก็ได้นะฮะเนี่ยก็หมุนออกมานะฮะเป็นเกลียวหกเหลี่ยมฮะนี่เปิดมานี่แบตอยู่นี่ ก็ใส่เข้าไป ผมก็อยากลองนะมันยิงมันหรือเปล่า เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของร้านหมดนะฮะมันไม่เคยเอามาครับ เพราะว่า เราก็อยากได้สินค้าใหม่ๆเข้ามาเนี่ยประมาณนี้ ครับ นี่แล้วก็ขันเข้าไป ครับ ก็ใช้เวลานิดหน่อยครับไม่เป็นไร ก่อนเราเล่นเราต้องใส่แบตอยู่แล้วนะฮะเอา นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ โอเคนะครับนี่ ขอเวลานิดหน่อย จะให้มันเท่มันต้องอย่างนี้แหละ เหมือนกับแรมโบ้นะครับ <laughs> โอเคนี่เราก็ใส่ง่ายๆนะครับตอนนี้สอดเข้าไปเลยนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับก็คงจะใส่ประมาณนี้ฮะไม่ยากครับโอ้ตรงนี้ผมมองไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวลองดู ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะใหม่เหมือนกันฮะผมว่าในใส่อย่างเงี้ย เออนี่เห็นไหมเราก็ทำการทดสอบยิงก่อนเดี๋ยวนะผมขอ โอ้ไปเลยนะครับโอเควัดความแรงเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ความแรงคือปัจจัยของเรา นะความแม่นคือปัจจัยของเราเหมือนกันโอเคนะครับนี่ยิง โอ้โหเป็นปืนโอกลนะครับมันจะออกมาเลยนะโอ้โห สองห้าสาม สองสามโอ้โหสองร้อยกว่าแรงมากโอ้โหสุดยอด โอ้น่าเล่นครับผมว่าได้เปรียบนะเข้าสนามถ้าเขาอนุญาตนะครับเพราะมันเป็นปืนใหญ่มากเราก็ถืออย่างนี้ได้เลยฮะสบายมาก อ่าปืนกล โอ้โหเท่มาก แลมโบ้ยิง โอ้โหสุดยอดประมาณนี้แหละฮะปืนกลมันต้องรัว ปืนกลจะไม่มียิงทีละนัดนะครับประมาณนี้คิดว่านะ ถ้า <laughs> สนใจก็ทักมาเพียง สองพันแปดร้อย นะครับถ้าจำผิดครับที่ร้านบีบีกันพะเยาได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันคลิปใหม่ๆนะครับ